6คุณจิรารัตน์ ศักดิ์สกุลเพ็ญ 7นางน้อย อ่านญาติกลาง 8คุณสุมาลีไพฑูรย์วงศ์วีระ 9คุณไพโรจน์อำนวยเสรี และแม่บุญล้อมหนานตะ เชิญเลยครับทั้ง10ท่านครับ 1แม่มาวันพันธ์และแม่พันรอง 2คุณสุชาติเกียรติสยมภู 3คุณนีรนาถเกียรติสยมภู 4แม่บุญเทียนไกยสุด 5ร้านสุรชัยการไฟฟ้า 6คุณจิรารัตน์ศักดิ์สกุลเพ็ญ 8นางน้อยญาติกลาง 8คุณสุมาลีไพฑูรย์วงศ์วีระ 9คุณไพโรจน์อำนวยเสรีและ10แม่บุญล้อมหนันตะขอเชิญครับถ้ามาแล้ว นั่งให้ตรงกับ เครื่องไทยธรรมกระเป๋านะครับอ้าวเชิญครับเชิญยกประเคนพร้อมๆกันเลยครับผู้ชายก็ประเคนกับมือครับส่วนสุภาพสตรีก็ประเคนวางบนผ้านะครับ ชุดที่5ครับจำนวน10ท่านดังต่อไปนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านที่มีรายชื่อต่อไปนี้